นี่เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ไปะ เดินดูรอบนี้ซื้อเลยนะ
เดินกลับอย่างนี้เหรอ
อืม
นั่งกินไอติมก่อนไหมครับกะทิสดแท้ไม่ใส่นมครับ
นี่
นั่งกินไอติมด้านในก่อนไหมครับกะทิสดแท้นะครับดูเมนูด้านในได้ครับ เดินซ้ายนะครับ
น้องโมโม่ กาแฟโบราณ
วันนี้กาแฟครับกาแฟโบราณครับ
โอ้ หัวแทบแตก
ไหน
น่าจะสูงขึ้น น้ำมันท่วม เตี้ยนะครับต้องหมอบ
เยอะไหม
กินอะไรอ่ะ
เอาของใหม่ เอาไหม น้องเลือกก่อนค่ะ ไม่ต้องถึงเตาแบ๊กนะโอโนสามโอโนคือถึงแค่สองใช่ไหมไม่ต้องถึงเตาแบ๊กนะ ไม่ใส่ฟังดีๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออเต่าไม่ใส่นะ เออวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูเองอันนี้ถั่วแปบลูกแนะนำให้กินตัวทองก็อร่อย
โมโม่จะร่วงแล้วโมโม่จะร่วงแล้ว
นี่ดูพี่กินเลย สี่ชิ้นแล้วค่ะ แต่แนะนำลืมคืนลูกพี่เอาตัวคุณต่อย300เดียว
เอา
เชื่อพี่ไส้เผือกแห้วสักคูปนกันในถ้วยเดียว เหมือนตะโก้เลยค่ะลูกกินตะโก้เป็นไหม
300เหรอครับ
ใช่ถ้าไม่ชอบขนมต้มก็ได้นะ
มีถั่วแปบมีดูแล้วก็อะไรอีกอัน
ขออีกหนึ่งอย่างเป็นร้อย
แล้วแต่
หยกมณีกินเป็นไหม
กินเลย
ขนมต้มไหม แล้วจะทุตายไปสอง น้ำดอกไม้กินเป็นไหม
ไม่รู้
แต่ถ้าอยากแนะนำขนมลืมคืนที่เนี่ยออกรายการของคุณต่อย
ผมไม่ค่อย
ถ้าไม่เอาลืมคืนก็หยกมณีให้เลือก
ขนมลืมกลืน
ปกติลืมคืนไม่มีไส้แต่พี่ปุ้มมาประยุกต์ใส่ไส้จนเหมือนตะโก้ธนาคารกรุงเทพ
เลขบัญชี
ส้มจ้า
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นถุงยูนี้ครึ่งกิโล150ค่ะถุงเล็ก100 บาท
เวลาทอดมันยากไหมครับ
อันนี้เวลาทอดให้เอาแป้งทอดกรอบคลุกไปหน่อยนึง
มันจะไม่ติดกระทะใช่ไหมพี่
แต่ถ้าไม่ชอบแป้งเป็นไข่ก็ได้ ตีไข่ลงผัดใส่ไข่ก็อร่อย
อ๋ออันนี้ถุงหนึ่งครับ
สนใจ เออเอามาเทมาให้พี่ แล้วก็ ไม่ต้องตะแวะมากตะแวะเปิดแล้วไม่ต้องเทเดี๋ยวพี่ดูก่อน พี่แจ็คซื้อเท่าไหร่น่ะพี่แจ็คอะ เออมาแบ่งให้หนูนิดนึง
เออ โอนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ
นี่มาเดินหวานกินขนมลืมกลืนค่ะลืมกลืนสลิดกับพิมอร่อยมาก ขอบคุณค่ะคนสวย
มาโอนอันนี้หน่อย
ป้ายไปไหน
โอนปลาส้ม นี่75ใช่ไหมครับ
100
อ๋อ100ครับ
พี่ชิมได้ทุกอย่างเลยจ้า ได้ยิ้มเลยค่ะ
ไป หืม น้ำมันท่วมเขาเลยทำพื้นสูง เป็ดพะโล้เจ้าดัง ตรงนี้เดินง่ายหน่อยเพราะว่า <coughs> มันไม่ต้องก้มเยอะ นี่ครับเป็ดพะโล้ ตัว400 400
ไม้ได้มือแล้วนะเนี่ย
ผมบอกแล้วของหนูอ่ะ ของหนูโมโม่อยู่ไหน
ได้หนูท้องเสีย
ดูดิ
แหนมเนืองจ้าแหนมเนือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าน่ารักเชียว
ใช่
น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย
อ่า เมื่อก่อนกินบ่อยนะก๋วยจั๊บอะ ตอนนี้อิ่มแล้ว
ไม่อยากกินของคาวเลย
อันนี้เป็นพะโล้นายโอ อืม
เลยไม่ได้
เอาปลาร้าได้ปะ มีปลาร้าไหม
มันคืออะไรบ้าง
เอาปลาร้าสับอะครับ อันนี้เอาเงินในกระเป๋า
เอ้ยเขามีแบงค์20เอาไม่เอาหน่อไม้หรอ
ไม่เอา อยากกินปลาร้าเลย
728 บาท ต้น700อันนี้กี่พัน
นี่ครับโมโม่ครับโมโม่9,000ครับ
ซื้อที่สนามหลวงสอง
ผมซื้อที่สายใต้ แต่ว่าตอนนี้เขา ปิดร้านไปแล้ว <laughs> สนามหลวงจะแพงกว่าครับ
รูปหล่อหรือคนสวยกัน
อันนี้คนสวยครับ
ป้าขายถูกคนสวย
อ่า
ไม่เพื่อนมันบอกมา
เป็นของหวานนะครับ น่าจะไม่ น้ำพริกเต็มไปหมดเลย
แต่ที่
ล่องเรือไหมล่องเรือ
โอ้โหน้องเรือ
เอาปลานี้ไปทอดได้ปะ
กินเอา
อยากกินปลาช่อนอ่ะ
แพงแล้วด้วย
เอาตัวเดียวพอไม่ถึงโลมั้ง
พี่คะ
นี่ไงพี่เขาจัดของอยู่
มองไปตรงนู้นเลย
ก็เป็นปลาช่อนแดดเดียว
ถ้าเอาแบบยังไม่ทอดตัวละเท่าไหร่อ่ะ
เอาชั่งกิโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งครับ
4 ขีด 104 บาท
104 บาท
โอ้ เดือนร้อย
โมโม่น่าจะกินได้อยู่นะปลาแดดเดียวเนี่ย ร้านของดองนะครับผลไม้แช่อิ่ม มีกรอบดอนหวาย
เป็น400นะคะ กับอันนี้
โมโม่ <coughs> เดี๋ยวนี้เริ่มหนักขึ้นแล้วนะ
กินอุ้มโมถือไฟมา
ขาหมูเยอรมันก็น่ากิน เอามะนาวไหมอะ มะนาวมีไหมที่บ้าน ซื้ออะไรอ่ะ
แต่มะนาวเหลือน้อยแล้ว
ไปกินอะไรเยอะแยะแต่ของพวกเนี้ย
กินน้ำอะโวคาโดไหม
ก็แล้วแต่
แต่กินไปกินมามันก็ขม
ไปกินน้ำเปล่าดีกว่าปะ
กินอะไรนะ
เราไปกินน้ำเปล่า
ไปกินนี่ดีกว่า
นี่ผักสดซื้อไปผัดไหม ผักสดนะครับ จะมีโซนผลไม้อยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงหลังวัดนะครับ ไม่เอา ไม่เอา
ได้นะคะ
กินไอติมกะทินะ
ชอบแบบกะทิล้วนๆเลย
ใส่ถั่วไหม
ใส่
เพื่อละ20 บาทครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ถ้วย20
ไข่เค็ม ต้นอะไรสวยจัง
ต้นเงาะ
สับปะรดสีก็สวยไม่ถึงเงาะ
ต้นเงาะ
แผงละร้อยตัวใหญ่ๆ ผลไม้เต็มเลย
ไว้ได้เป็นอาทิตย์ใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์ครับมะพร้าวเราทำใหม่
หมูโมท้องเสียอยู่พี่ปิดยังไง ดูดิพี่ปิดยังวะ พี่แตกยัง
เพื่อเธอไง
โซนผลไม้ มีผักอะไรแปลกๆน่ากินไหม นี่มะม่วงเบาปะ เราผัดไหลบัวไปทำผัดปลาทูไหม
ผัดปลาทูเลย
ไหลบัวผัดน้ำมันหอย เคยกินไหม
อะไรรวมอยู่
<coughs>
ต้นร้อนเขา มันก็เหมือนยำ
วุ้น
ของเล่นดูก่อนได้ค่ะ
สตรอเบอรี่ดิ เดี๋ยวโอนให้
ได้ครับ120 106ครับ
เอา106อันหนึ่งครับ หน้าหนาวละ
เท่าไหร่อะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรลูก อืมมะขามป้อม20เองเหรอ
ผลไม้ทอดก่อนนะ
อยากกินขนุนน่ะ
ตอนนี้ผลไม้เยอะแล้วเนาะกินคู่เลย
อยากกินขนุนเดี๋ยวค่อยดู
ได้นะคะ
เอาขนุนดิ
ไม่ชิมนะ
เอาสัก
ปีนี้ไม่เปลือง
อันนี้หวานเจี๊ยบ
เอาหวานกรอบอะครับมีไหม
เอาหวานเจี๊ยบก่อนอ่ะ ทางนี้หวานกรอบ อันนี้หวานกรอบ
หยิบ
มา
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตัวนั้นเธอก็มองซ้ายมองขวาเลยน่ะน่ะน่ะ
ชิ้นไปเลย
อยากกินมั่ง ผสมได้นะคะลูกค้า
ตัวผู้ตัวเมียน่ะ
เอาอย่างละครึ่งโลครับตัวเมียครับ
ชอบกล้ากับแบบเนี้ย ฉลาด เข้าห้องน้ำเองก็ได้
เข้าห้องน้ำเองได้ครับ
เออ ตอนเนี้ย
ก็
เท่า
คอย
รู้เรื่อง
ไหร่นะคะ
มองมาเลย
7 2 14 140 บาทค่ะ เลี้ยงแล้วก็รู้เรื่องดีนะ
รู้ มันไปไหนเนี่ยมันคอยมอง คอยจ้องนะ
ตัวน่ะนิดเดียวแหละตัวไม่ใหญ่กว่าแมวเราดูแล้วเนี่ยใช่ไหม
ตัวนี้ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้นะกรีดลั่นบ้านเลยครับ
ทำไมอ่ะ ติดคนติดคน
ติดเจ้าของ แต่ตัวเท่านี้แหละครับจะปีหนึ่งละ
เออ ถ้าใส่กระเป๋าพอตบกระเป๋ามันรู้เท่านั้นนะว่าเราจะไปไหนมันกระโดดเข้ากระเป๋าแนบเลย
อืม ไว้
นี่ไม่ชอบอยู่ในกระเป๋า
เนอะ
ผมแค่เปลี่ยนเสื้อเขาก็วิ่งมากระโดดแล้วไม่ให้ออกอะถ้าออกต้องอุ้มเขาไปด้วย
เออ
ตาย
นอน
ตายแน่
นอนนะนะคอยมองมาเลยนะคะเราลุกแล้วกระโดดแผลบเลย
หลง หลงเลยเงี้ยหลง
ถ้าหายไปก็อยู่ในห้องน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <coughs> จดไปด้วยนะเท่าไหร่
ที่ปูนี่ก่อนนะ
อันนี้คนถือของเรานะครับ เด็กเอ็นเด็กเอ็นจ้างมาถือของ ไปงั้นวนกลับเลยดีกว่า นี่แหละให้ถือลูกไม่ถือไง ให้อุ้มลูกไม่ยอมอุ้ม ก็ต้องถือของไปนะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า โม่แอบไปเลียใครปะเนี่ย เมื่อกี้เขาเดินผ่านไปเลียมือเขาปะเนี่ย อ๋อ <coughs> นี่ไม่เคยกินเลยวะลูกพลับ ไปโซนผลไม้ก็น่ามีแค่นี้นะครับ อุ้ยดูฟักนี่โคตรใหญ่ เทียบกับตัวโมโม่ <coughs> คนก็ ขึ้นไป ริมน้ำวัดดอนหวายได้นะครับ ธรรมชาติชิวๆนะสะอาดด้วยนะ ไม่มีขยะเลย ไหนโมโม่นั่งสิ นี่ โมโม่มาถึงดอนหวายแล้ว โมโม่ โมโม่มองกล้องหน่อยเร็วโอเค bye bye เร็ว bye bye ทุกคนหน่อยโมโม่ bye bye หน่อยขอมือหน่อยขอมือ ขอมือขอมือ ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือ <laughs> bye bye ครับทุกคน